พี่สุคนครับมื้อนี้สิมาแนะนำวิธีการดูแล บักผานเนาะครับเนาะว่า บ่ให้สนิมเพิ่นขึ้นนะครับเออมันก็สิช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่มันมีเทคนิคเนาะครับเนาะในการดูแล ก็คือว่า สำคัญเลยคือไถมาไถหน้ามาคือมันจบฤดูกาลนี่ไถมาปุ๊บ ต้องล้างนี่เด้อครับเด้อล้างคือผมเนี่ยผมล้างแล้ว พอล้างปุ๊บ คือเทคนิคง่ายๆนะครับเด้อมันสีเงาตลอดแล้วก็คือ สนิมสีบ่ขึ้น ปกติคือถอดทิ้งไว้นี่สนิมขึ้นเลยแม่นบ่ก็คือ ให้ทาน้ำมันเลยครับเด้อ ให้ทาทาน้ำมันเลย ทาทาให้ทั่วนะครับเด้อ ทาให้ทั่วทุกใบเลยเด้อครับน้ำมัน ทาเลย ทาเลยครับทาน็อตทาหยังไว้ มันก็สิ ลดการสึกหรอได้ว่าได้นานนะครับ มันก็สิ เห็นไหมครับ ทาเลยครับเด้อทาทุกใบเลยครับเห็นบ่ เห็นบ่ครับ พอ พอเมาท่านี่ มันก็สิเงาแล้วก็ สนิมก็สิขึ้น ขึ้นน้อยที่สุดครับ คันเมา ดูแลรถเมาก็ต้องดูแลอุปกรณ์ต่อพ่วงเพิ่นนำครับคือก็สิลดการสึกหรอ แล้วก็สิใช้งานได้ด้นเนาะครับเนาะ ก็น้ำมัน น้ำมันที่ทานี่ น้ำมันที่ทานี่ ต้องเป็นน้ำมันบ่แม่นน้ำมันเครื่องเลยครับ ก็คือน้ำมันไฮดรอลิกก็ได้ที่เราถ่ายออก เป็นน้ำมันเก่าเนาะน้ำมันไฮดรอลิก น้ำมันคานหน้าที่เราเปลี่ยนออกถ่ายออกเราก็เก็บไว้ แล้วก็เราก็เอามาทานี่ครับแต่ ต้องไถจบฤดูกาลมาคือไถถอดถอดปุ๊บต้องล้างเลย ล้างแล้วก็ต้องเฝ้าทานะครับเด้อคันบ่ทานี่สนิมเพิ่นถึกคันบักผานนี่ถึกน้ำปุ๊บ สนิมก็สิขึ้นเลยทุกคนก็ฮู้ดีเนาะแต่นี่ก็คือผม มาทา มันก็สิบ่ขึ้นครับสนิมก็สิขึ้นน้อยขึ้นช้านะครับก็สิ บักผานก็สิอยู่รถแต่ว่าต้องถอดไว้ในหุ่มนะครับเด้อเอออย่าไปถอดตากฝนเลยครับ ก็ฮักรถก็ต้องฮักอุปกรณ์ต่อพ่วงนำ ก็เทคนิคง่ายๆนะครับเนาะการดูแลครับ พอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ